ย่างกายได้สูดอายกลิ่นเจ้า ก็หลงมัวเมาหำคะนึงแต่น้ำนองอยากสิจับตาจ้องย่านทั้งตอนจะเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลายโอ้ย ถึงแล้วละ ตั้งแต่นั้น ให้ใส่หมอนใจอาวรณ์แต่นำเขาอยากสิลืมทุก เจ้าผู้งามนอปานแต้มอายคนแนมนะจักว่าซอยชุบใจที่เพพังลาพนังคนไข้สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขอไปเคียงกายคันเจ้าบ่มีไผ อันได้นางมาเคียงข้างสิขอนางไปจนแก่โปรดขับใจเอาไว้แน่ให้เจ้าแลแน่เด้อคำยามหนาวไอ้กาสิกอดยามนอนไอ้กาสิหอม อยากร้องนะแต่ว่า ยังไม่แม่น พอแต่ได้ย่างกายได้สูดอายกินเจ้า ก็หลงมัวเมาหำคะนึงแต่น้ำนองอยากสิจับตาจ้องยานทั้งน้องสิเปิดนายเจ้าผู้แก้มไปลาย เจ้าผู้งามเนาะปานแต้มอายคนแนมนะจักว่าซอยชุบใจที่เพพังลาพนังคนไข้ สิเป็นไปได้บ่คันอายสิขออยู่เคียงกายคันเจ้าบ่มีไผ คันได้นางนอเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่โปรดทับใจเอาไว้แน่ให้เจ้าแลแน่เด้อคำยามหนาวไอ้กะสิกอดยามนอนไอ้กะสิหอมเขาเนี่ย คันได้นางมาเคียงข้างสิขอหักนางไปจนแก่โปรดทับใจเอาไว้แน่สิดูแลเวลาไหล อายสิคอยถนอมเจ้าจะมือตาย แม่นขี้ดินโกบไว้ทางใจก็ยังบ่เศร้า ครับคือ ยังบ่เศร้าอยู่ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็ยังบ่เศร้าอยู่ สามพันเอ่อสามพันหนึ่งร้อยคนนะฮะ สวัสดี สามพันสองร้อย ท่านนะฮะที่กำลังติดตามชมอยู่ตอนนี้นะ คือผมจะบอกว่าปกติ ก็ก็คือปกติ วันนี้ไม่ปกติ เพราะผมมาแจมคือช่องของน้าก็จะร้องแบบว่าร้องเพลงที่ตรงคีย์ปกติอยู่แล้วเราก็จะมาร้องที่แบบว่า เราก็จะมาทำอะไรที่มันแบบแตกต่างหน่อยวื้อหวาหน่อยมาสร้างความบันเทิงหน่อยนะฮะ
มันเป็น character
เป็น character ฮะ เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญนะฮะพี่ต้นนะฮะจะมาร่วมแจมกับเราหนึ่งเพลงนะครับผม ขอ คุณตาไหนล่ะ ตาดอนจะร้องเพลงอะไร ให้ให้พี่ต้นเดี๋ยวคุณตากำลังประชุมอยู่นะฮะ พี่ต้นครับเชิญพี่ต้นครับ